เดินยัง ครับมาดูครึ่งหลังต่อครับครึ่งแรก1เท่าสีเขียวมอเซเว่น รองแชมป์ปีที่แล้ว สุริยาคืนหลังไป ให้กับมารุตยวดตรง มารุตให้สุริยาเจนจบสุริยาทำไง สายทางแคบ เจอกับณัฐวุฒิพุทธนวล ณัฐวุฒิ หมอเซเว่นโอ้ยิงมุมแคบไม่ได้ครับตรงนี้ ครึ่งหลังเรือจ้าง สี แดงสีชมพู ก็
ครับ
ทีม
ครับเบอร์ห้า
เปิ้ลคาแคร์
เบอร์ห้าบังครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
นี่ครับบัง
อนุชิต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 บังบังบัง บังกล้องอนุชิต ธนวัน สุริยายิงไม่ตรงกรอบครับ อยู่ในช่วงครึ่งหลังต้นเกมครับ มอเซเว่นสีเขียวเสมอกับบ้านคลองสีฟ้าอยู่ ชนะ3คะแนนนะครับเสมอ1แพ้0คะแนนนะครับไม่ได้คะแนน เรือจ้างสีแดงคุณครูเปิ้ลคาแคร์ครับ ทุ่มไปครับมอเซเว่น ไปทางไพศาลขุนงามขำ สุริยาเจียนจบล็อกลง เปิดไม่ทะลุครับสนชัยใบสนของบ้านคลอง ดักได้และจ่ายมาไม่ผ่านมารุดยวดตรงครับ ให้คมสันจ่ายมา ไม่ผ่านกองหลังฝั่งบ้านคลองครับ ฝั่งนี้ก็สู้สนุกครับเปิ้ลคาแคร์สีชมพู บอลหยอดกันเสร็จครับตรงนี้ คู่ต่อไปสนามหนึ่ง ธงสีแดง บ้านคลอง นิวสตาร์พบนาทองคำซิตี้ครับประชาชน เก็บไม่อยู่ครับตรงนี้ ไพศาลคุณงามขำออกมาทางซ้าย ทันไหมหมายเลข11ม.เซเว่นอาทิตย์สุดสวย ทุ่มครับนัทวุฒิเขาอยู่ เจอกับธนวัฒน์นอกเผือก สอดมา ศิลาจิตชัยบัง ศิลาจิต ไพศาลขุนงามขำออกขวามา สุริยาเจนจบ โดนสมชัยไปสนเข้าไปพัวพัน สอดออกไปได้ครับตรงนี้ ไพศาลล็อกหลบหนึ่งคน คืนมาที่ไพศาลยิงติดบล็อกครับไม่ได้ครับ เขี่ยออกมาธนวัฒน์นอกเผือกได้ ธนวัฒน์ยิงโอ้โหชนเสาเด้งมา โอ้ได้ขึงต่อเนื่องครับ ไพศาล ไม่ได้ครับธนวัฒน์ ไม่ได้อีกโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> เริ่มแล้วตรงนี้มอเซเว่นยิงมาทีโอ้โหชนเสาเด้งมาอีก อะไรกันนักกันหนา โอ้โห เริ่มเกมใหม่ครับอาทิตย์ ของรางวัลรายชื่อมาอย่างครับนาทองคำประชาชน อย่างหนึ่งเท่าอยู่ครับครึ่งเวลาหลัง สนามธงสีแดงสีเขียวขีบดำมอเซเว่นสีฟ้าบ้านคลองบีครับ เปลี่ยนหนึ่งแมตช์เปลี่ยนได้5คนครับเปลี่ยนแล้วออกแล้วออกเลย หนึ่งแมตช์เปลี่ยนได้5คน ออกแล้วก็ออกเลยครับเอากติกาฟุตบอลไม่ใช้แบบฟุตซอลนะ ตอนนี้ก็ บูมอะไรนะ บูมบอยใช่ไหม
บูมบอลบี
ชายเสื้อสีอะไรเขียนด้วยเขียนเสื้อ เบอร์ต้องใส่ให้ครบทุกคนดิ
อันนี้ยังไม่แน่ใจว่า
เบอร์ ใส่ให้ครบทุกคนเลย ใส่ให้ครบทุกคนเลยคนที่ยังไม่ลงใส่ให้หมดเลย
แม็กไอ้
ไปมาเขาจะตกเลย
ไปไหน
เห็นว่า
ห้ามคุยเข้าเสียง
ไปอีกที
แล้วมึงให้กูมาจ่ายเพื่ออะไรวะ
ว่าไงครับผู้รักษาประตู ณัฐวุฒิขำอยู่
เร็วเร็ว
เกมมาครับธนวัฒน์นอกเผือก สุริยาเจนจบ สุริยาเปิดเข้ากลางไป เดี๋ยวบอลลงมาไพศาลขุนน้ำขำแต่ แหม สมชัยใบสนเข้ามาเคลียร์ เปิด โดนผู้เล่นของบอลเซเว่นออกไป เอาจับไม่อยู่ครับบอลเซเว่นได้บอลอยู่ ธนวัฒน์นอกเผือก สุริยาเจนจบธนวัฒน์ สวัสดิ์เข้ากลางไปให้ไพศาลขุนน้ำขำ โดนเคลียร์ออกมาเข้ามือแถวโตยังไม่เห็นเบอร์ ได้ไหมสมชัยใบสนครับบ้านคลอง โดนตัดไปได้ครับไพศาลขุนงามขำมอเซเว่นได้บอลบ้างจ่ายเข้ามาสุริยาเจนจบออกไปด้านข้าง
ได้เราได้
ให้กับสนามจิตใจบางหน่อย ธนวัฒน์ ปาดมาตรงนี้ไม่ถึงกับสมชายใบสน ได้ฟาวล์ครับ ภาษาฟุตบอลเรียกว่า professional foul ไม่ได้เล่นฟุตบอลมีเจตนาทำฟาวล์ก่อนเลย ได้ใบเหลืองนะครับ มารุดเพื่อนตรง
เดินออกข้างเซิร์ชฉีดออกข้าง
มอเซเว่น ธนวัน เปิดไปให้กับอาทิตย์ ล็อกหลบมาแถวสอง จ่ายไปธนวันไม่ได้ครับโดนดัก ได้ฟาวล์ครับ อาทิตย์ สลาจิตสายบางครับ
ใจเย็นใจเย็น
ได้เปิดฟรีคิกขึ้นมาทางฝั่งทีมบ้านคลอง
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยออกข้างหน่อยปีกหน่อย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยออกข้างเลยให้เสือเล่นกลาง
ณัฐวุฒิขำอยู่เปิดโอ้ยเอาไม่ทันครับลูกนี้ นฤเบศหมวกสนด เริ่มเกมใหม่ที่สุริยาเจนจบครับทางฝั่งมอเซเว่น เข้าบอลลงได้ไหมมอเซเว่น บอลกองหลังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ พรชัย เอาสมชายไว้สน สมชายไว้สน สมชายตวัดออกมาเจอมารถยนต์ตรงบังไว้ง่ายๆ สอดย้อนกลับมาให้สุริยาเจนจบ สุริยาไง สุริยากระชาก เปิดเข้ามาไม่ได้ครับ โดนโต้บ้างลูกมาถึง เอาธนวัฒน์นอกเปลือกมอเซเว่นได้บอลอีก ไปได้ครับมอเซเว่น ให้ผ่านนฤเบศหมวดสนดบางออกไปครับ ในทุ่มครับของฝั่งทีม ของตอนเป้จิ๋ว มาให้กับนฤเบศหมวกสนดบอลริมเส้น ไม่ถึง
อ้าวผมนี่ ยืมที่แป๊บนึง เสมอผม
มอเซเว่น โอ้โหข้ามคานครับตรงนี้โอ้บังหมดเลย บังเดี๋ยวจ้างบังหมดเลย
ครับบังเลยครับสี่เบอร์ 4กับเบอร์ 5
หมายเลข 4โสพล บัง
บังสองคนเลยครับ
อนุชิตโสพล บัง
บ่ายสองอ่ะ
ลง YouTube เนี่ยเข้าเน็ตดูได้ว่าเขาเน็ตเป็นมาก
นี่ไม่วัน
เข้าพิมพ์คำว่าฟุตบอลบึงมาครับ
11 ใช่ไหมอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้ารอบสองอ่ะ แข่งมานะ
ไปแล้วมอเซเว่นสลามจิตชัยบังโอ้ตรงนี้ ยิงได้ไหมไม่ได้ครับ สุริยาเจนจบโอ้ตรงนี้โดนเคลียร์ออกมา ครับแล้วคุณ ผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ปานวีหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังผลปรากฏว่า
วันจันทร์เลยนะ บ่ายสอง
เสมอกันไปครับมอเซเว่นสีเขียว
วันจันทร์บ่ายสอง
กับทีม บ้านคลองสีฟ้า1-1ครับ
หนึ่ง
สีฟ้าขึ้นนำก่อนนะบ้านคลองครับอนุ
ลงวะ
ชิตมุกดาครับมอเซเว่นตีเสมอโดยอาทิตย์สุดสวยหมายเลข 11ครับ ผู้สบายลงสนามนะครับ